จะเป็นสวนญี่ปุ่น คล้ายๆ ตรงนี้ก็จะเป็น theater ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าจะมีแต่ส่วนมากลุงบอกว่าจะมีแต่ตลกนะ เป็น comedy อ่ะ น้ำหมีเดินก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น คัสเลอร์ Theater ส่วนมากที่ในบอสตันนี้นะคะ จะมี theater เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
They have a Harry Potter show.
ฮะ
They're having a Harry Potter show coming there.
อ๋อแฮร์รี่พอตเตอร์จะมาที่ตึกนี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะไปเดินที่สวนสาธารณะกันนะ เป็นที่มาจากรถไฟใต้ดินค่ะ <laughs>
สวนสาธารณะบอสตันตรงนี้จะเรียกว่า
นกพิราบ
The Common นะคะ
เหมือนสนามหลวงเลยครับ
You can uh,
เดี๋ยววันข้างหน้านะหมีจะพานั่งรถไฟใต้บินใต้ดินจากควินซี่มาบอสว่ารถไฟจากที่บ้านมาเนี่ย จะเก่าแก่ขนาดไหน ตรงนี้จะเป็นสุสานเก่านะคะ ประมาณสามร้อยกว่าปีมาแล้วค่ะ เพื่อนๆดูสามารถดูได้จากป้ายหลุมศพเนาะ เก่ามากเลยค่ะ
ที่สุสานฝังศพแห่งนี้นะคะ จะมีหลุมฝังศพของศิลปินกิลเบิร์ต สจวต และวิลเลียม บิลลิงส์ นักแต่งเพลงค่ะ แล้วก็ยังมีซามูเอล สเปรกส์ ลูกชายของเขา ชาร์ลส์ สเปรก หนึ่งในกวีที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกา ซามูเอล สเปรก เป็นผู้มีส่วนร่วมในงานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตัน และต่อสู้ในสงครามปฏิวัติด้วยค่ะ The Common ถูกกำหนดให้เป็นแลนด์มาร์คของบอสตัน โดย Boston Landmark Commission ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ
วันนี้ให้ลุงเป็นไกด์ค่ะเพื่อนๆ ก็เดินนำหน้าไปเลย ดิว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  ตรงนี้จะเป็นสนามเทนนิสค่ะ
Some people came to some of them. Enjoy that.
ก็ตรงนี้จะรู้สึกว่าเป็นสเก็ตน่ะ น้ำแข็ง ice skate ไร
Ice skating, yeah.
แด ดูรอบบริเวณนะคะน้าหมีให้ดู ตรงนี้จะเป็นที่ขายอาหารค่ะเพื่อนๆ เป็นพวกฮอทดอกแซนด์วิชเนาะ เครื่องดื่ม อ๋อ ตรงนี้มีตั้ง street food เหรอ What is it?
Uh, food trucks, I guess.
Food truck โอ้ เดี๋ยวจะ food truck เพื่อนๆ แต่ว่าเขาเพิ่งตั้งเนาะ อดซื้อเลย
And this one is not a food
ตัวหมีก็จะเดินข้ามไปสวนสาธารณะอีกที่หนึ่งที่สวยๆค่ะ ตรงนั้นจะคนเยอะมากค่ะ เพราะว่ามีสระน้ำข้างใน
สวนสาธารณะบอสตัน หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Common นี้นะคะ เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองบอสตัน บางครั้งเรียกว่า Boston Common ค่ะ ตั้งแต่ปีคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ เป็นสวนสาธารณะในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในสหสหรัฐอเมริกา Boston Common ประกอบด้วยที่ดิน ห้าสิบ เอเคอร์นะคะ ล้อมรอบด้วยถนนทรีมอนต์ พาร์คสตรีท บีคอนสตรีท ชาร์ลสตรีท และบอยสตันสตรีทค่ะ คอมมอนเป็นส่วนหนึ่งของ Emerald Necklace ของสวนสาธารณะและทางเดินที่ทอดยาวจากคอมมอนเซาท์ไปยังพาร์กินพาร์ค ในจาเมกาเพลน ล็อกบูริส และดอร์เชสเตอร์ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่ามาบอสตันแล้วห้ามพลาด Who is that?
Edward Everett Hale.
เขาก็จะมีเรือให้นั่งแบบนี้นะคะเพื่อนๆชมในเนี้ย แต่ว่าลุงบอกว่าไม่ได้ไปไกลหรอกก็อยู่แถวๆเนี่ยรอบคลองนี้นะน้ำหมีให้ดู นี่ จะเป็นสวนญี่ปุ่น คล้ายๆสวนญี่ปุ่นเนาะน้ำใสนะคะเห็นเนี่ยน้ำหมีให้ดู เห็นกรวดข้างล่างเลย เราไปเดินตรงนู้นดีกว่า เดินข้ามสะพานเนาะป๊าป๊า go to the beach.
คลิปนี้นะหมีก็ขอลาไปก่อนนะคะ รอชมคลิปหน้าต่อไปค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ